โอ้โห
crispy สุด
อืมกรอบอ่ะ
ๆเป็นไง ได้ปะ
ได้อร่อย อร่อยว่ะ เราจะมีภารกิจตามล่าหา น้องแมวแล้วก็น้องหมา
เรามีแมวไหมอะ
เออ
ถ้าใครมีแมวส้มเนี่ยเราจะแจกสองถุงพร้อมถุงผ้าเลย
เดี๋ยวลองไปดูเดี๋ยวลองไปหากันต่อว่าวันนี้ได้ไหมโอเคไปเลย
Garfield, dinner time!
Say when.
Never, John. Bury me in cheese.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับตั้งโต๊ะ Channel
พบกับตั้งโต๊ะ Channel วันนี้เอ๊ะเห็นของมากมายอย่างนี้ มันต้องมีอะไรเกี่ยวกับน้องกาฟิลแน่ๆ
เออ
เออวันนี้เราจะมาป้ายยาทุกคนเอ้ยวันนี้นะคะเราจะมาป้ายยาขนมอองเช่ นี่ซึ่งเป็นขนมอองเช่ที่เขา collab กันกับ The Garfield Movie ซึ่งตอนนี้ก็คือเข้าโรงอยู่นะทุกคน
ใช่
ถ้าใครที่ไปดูน้องแล้วนะ
อืม
ต้องมาเก็บนี่คอลเลกชันขนมอองเช่อันนี้ ซึ่งจะมีด้วยกันสามลายนะ อันเนี้ยเราสามารถไปซื้อแบบปลีกได้ที่ เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะสามลายน่ารักมากๆเลย แล้วก็เขาก็จะมีแบบที่เป็นให้ทุกคนสะสมกันอีกเป็นแบบเซตอืม
แบบเซ็ตเนี่ยก็คือราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะคะ ก็คือเราอ่ะจะมีสองถุงให้นะคะ เป็นขนมแล้วก็จะมีถุงผ้าด้วย ถุงผ้าก็ต้องไปจุ่มกันนะคะ เพราะว่ามีหลายลายมากเลย
ใช่ใช่ ซึ่งอันนี้นะเราสามารถซื้อได้ทางช่องทางออนไลน์ของสอขอนแก่นนะคะ
ค่ะ
ก็ไปจุ่มกันมาได้ แต่ตอนนี้เราซื้อมาสองถุง ตอนแรกเราแกะมาแล้วล่ะถุงหนึ่งนี่จุ่มมาน่ารักมากน่ารักมาก
ใช่ หนึ่งสองสาม น่ารักมาก
เฮ้ยแม่แม้เป็นรูปน้องกาฟิลกำลังแบบถือ่
เอ อ ใช
ถือช้อนกินลาซานญ่าเออแต่ลืมบอกเมื่อกี้คืออองเช่อันนี้นะเป็นรสใหม่ก็คือเป็นรสลาซานญ่าซึ่งเป็นรสเดียวกับที่น้องกาฟิลเขาชอบเป็นของกินที่แบบน้องกาฟิลชอบเลยเดี๋ยวเราจะมาแบบชิมให้ทุกคนดูกันด้วยแต่เฮ้ยเหลืออีกถุงนึงเรายังไม่แกะเราขอลุ้นก่อน
ใช่ ใช่ เออ
เออ ซึ่งอันนี้นะช่องทางออนไลน์ก็รู้สึกว่าจะมีใน Shopee ในอะไรเงี้ยเป็นช่องทาง Official Shopee แล้วก็ใน TikTok Lazada อะไรพวกเนี้ยค่ะลองไปกดดูหาต่อขอนแก่นแล้วก็เนี่ยไปจุ่มน้องมากัน เรามาลุ้นกันก่อนในนี้มีสองถุงชุบถือเลยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
เริ่มแล้ว หนึ่งสอง สาม
แวบ
มือเราจะดีไหม
นี่
เฮ้ย แต่คนละสีกันนะ
เออ
หนึ่งสอง
ลอง
สามปึ๊บ
เฮ้ยเฮ้ยโชคดี
เฮ้ย
ซื้อมาสองถุงก็ได้
น่ารักมาก
ลายคนละลายเอ้ยถือว่าโชคดีถือว่าโชคดี แต่อันเนี้ยบอกเลยนะมันเป็นแบบจุ่มนะทุกคนซึ่งต้องไปลุ้นกันนะว่าหนูแบบทุกคนจะได้แบบลายอะไรกันไปอะไรอย่างเงี้ยเขามีสามลายไปไปเป็นอันนี้กันได้
เออ ใช่
ซึ่งน้องกว้างนะถุงผ้าดีด้วย
ถุงผ้าดีมาก
ใช่ลดโลกลดโลกร้อนนี่กว้างก่ว้างกว้างสามารถใส่แบบขนมได้เยอะแยะเลย
เนี่ย ใช นี่
เนี่ย
ความกว้างของถุง
โอเคไปจุ่มกันมานะครับแล้วก็อย่าลืมไปดูด้วย
ใช่
The Garfield Movie นะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมขนมกัน ซึ่งตอนนี้นะคะทุกคนเราอยู่กันที่ร้านมะละกอสาขา
ใช่
The Mall Bangkapi นะคะ ก็ ก่อนที่แต่จริงๆเมื่อกี้อ้อมกับแครอทอะสั่งอาหารไว้แล้ว
อืม
แต่ว่าเราอะอยากจะชิมว่ารสลาซานญ่าเนี่ย เราเอาสามารถเอามากินกับแบบเป็นจริงๆเขาตั้งใจทำมาเป็น snack แหละ
ใช่ มันเป็นหมูแผ่น
เออ
snack แต่ว่าแบบเราอ่ะของกินเล่นได้แต่เราเอาไปกินกับอย่างอื่นได้ด้วยเหมือนกัน
อืม ใช่อยากอยากจะลองไงอยากจะลองว่าแบบเฮ้ยลาซานญ่ากับอาหารอีสานส้มตรงส้มตำอะไรอย่างเงี้ยมันจะเข้ากันไหม
เออ ใช่ โอ้ ฟิวชั่นสุดๆไปเลย
ใช่แต่แต่ก่อนจะไปลองกับอย่างอื่นนะเรามาชิมแบบที่เขาเป็น snack แบบ original ของเขาเลย
อ่ะพี่อ้อมแกะก่อนเลย
โอ้โหใช้พลังอ่ะอุ้ยเออ
เออ
อุ้ย ดมก่อนนะขอดมก่อน เฮ้ยหอมอ่ะ
อืม
เฮ้ย
ได้อยู
เฮ้ยลาซานญ่าเลยนะ
่ เออ
เฮ้ยลาซานญ่าเลยชิมเลย
ก็เป็นแผ่น
นี่
รีวิวรีวิว
<laughs> อันนี้ beauty blogger เหรอคะ
อ่ะ
บิว
รีวิวไง
เออเนี่ยเพิ่มก่อนเลย
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยลาซานญ่า
ได้อยู่เหรอเนี่ย
เฮ้ยลาซานญ่าลาซานญ่าจริงๆเธอเออลาซานญ่าให้ดู
กินเล่นได้เลย มันอร่อยอยู่นะเนี่ย
เฮ้ยอร่อย
กินเล่นได้อยู่ตากล้องกินไหม
ไม่กินได้แบบเพลินๆเลย
กินไหม อ่ะตากล้อง
ชิมซะหน่อย เฮ้ยอยากจะแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ มากนิดนึงได้ไหม
เอออ่ะ crispy
เอาความกรอบไหม อืม
crispy สุด
อืมกรอบแบบมันอร่อยหอมอืม อืมหวังว่าจะได้ยิน
ๆอืม
<laughs> นี่มันอร่อยอ่ะ
เป็นไงกรอบ
เฮ้ยดีอ่ะ
คือมันเป็นของกินเล่นได้แบบเพื่อสุขภาพได้เหมือนกันสำหรับคนที่แบบ healthy
อืม นี่นั่งเพลินๆนี่หมดหมดเลยนะคะ
นี่หมดแน่นอน เออใช่ปะ
ไม่แบ่งเพื่อนเลยอ่ะ
ต้องต้องแบ่งไหม
<laughs> แล้วเธอก็ไม่วางด้วยเฮ้ยอร่อยมันแบบเฮ้ยมันอร่อยจริงมันอร่อยจริงทุกคนไปลองกันแล้วก็คือจริงๆอองเท่เขาก็มีรส original ที่เป็นแบบหมูแผ่นแบบที่
อร่อยอ่ะ อืม
แบบแบบแบบ original ของเขาอะก็ก็อร่อย
มีรสชาติปกติด้วยใช่
อืมใช่แล้วอันนี้คือเป็นรสชาติใหม่ที่แบบ ทำตามแบบ
ใช่
ที่ collab กับน้อง
อืม กาฟิล
กาฟิลอืมอร่อยอร่อยอร่อยแล้วก็เดี๋ยวไว้ไปสะสมกันแล้วก็ไปหาซื้อกันได้ถ้าอยากกินแบบปลีกก็ไปซื้อที่เซเว่นอีเลฟเว่นแต่ถ้าอยากได้เป็นคอลเลคชันก็ไปจัดที่เส้นทางออนไลน์นะคะโอเค
เดี๋ยวเราเอาอันเนี้ยไปกินกับส้มตำดีกว่า
กับส้มตำอืมโอเคไปเลย
ไป ไปกันเลย
เย้ ตอนนี้อาหารของเราก็ครบแล้วเย่เย่เย่น่ากินอ่ะเห็นแล้วน้ำ
น่ากินมากน้ำลายสอน้ำลายสอดีกว่าไบร์ทเอ
น้ำลายแตก ก็เห็นแล้วน้ำลายแตกไม่ได้เหรอน้ำลายแตก
อ ไม่ได้ เดี๋ยวเรามาแนะนำเมนูอาหารที่เราสั่งกันมาเลยดีกว่านะคะอันนี้ก็จะเป็นอ่อมหมูย่างค่ะแล้วก็จะมีตำไทยไข่เค็มแล้วก็หมูสามชั้นคั่วพริกเกลือค่ะ
อ่ะ อืม อืม ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นตำปูปลาร้ายกถาดค่ะลาบหมูคั่วและหมี่สีคิ้วหรือว่าหมี่โคราชนั่นเองและพระเอกของเราก็คือขนมอองเช่รสลาซานญ่า
เย้
เดี๋ยวเราจะมาลองชิมอองเท่รสลาซานญ่ากับเมนูเหล่านี้กันว่าจะอร่อยแค่ไหนไปชิมกันเลย
โอเค
เงียบ มาเราลองชิมกันดีกว่า
หอมอ่ะ
หอมอ่ะคือเมื่อกี้ชิมแบบแบบที่เป็น snack ไปแล้วเราอยากกินอันนี้
เออ ใช
อะไรดีอ่ะขอกินกับส้มตำก่อนเลย
่
เส้น
เอาเลย มือเหรอ
<laughs> น้ำมันคือ เฮ้ย อืม
เป็นไง ได้ปะ
ได้ อืมอร่อย อร่อยว่ะ น่าคน กินเป็น snack ก็ดีกินเป็นของ
อืม
ข้าวอ่ะ
ชอบมาก
แล้วเหรอ ตำไทยก็เข้าใช่ไหมอันนี้ตำปูปลาร้าค่ะตำปูปลาร้ายังเข้าอะค่ะ
ใช่
คือลาซานญ่าจ๋า
เข้ากันเลยอ่ะ
ลาซาน
แบบใครที่อยาก healthy แบบว่ากินส้มตำแล้วแบบ
อืม
ไม่อยากกินแคบหมูอะไรอย่างเงี้ย กินหมูแผ่นอันนี้ก็ได้นะ มันดู lean อยู่นะ
อืม
เพราะว่านี่ก็แค่แบบเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบแคล
ใช่ต่อถุงไง
อืม เอาดีว่ะ
ดีอยู่นะ
อืมอร่อย คือหยุดแล้วคือคือตอนนี้ก็ไม่มีใครเบรกแล้วไง ไม่คุยกับใครแล้วด้วยอืมก็กินส้มตำฉ่ำ
อืม เราเราลองกินกับอย่างอื่นไหม
<laughs> เอาแหละ กำลังเมามันอยู่อะไรอะลาบหมูคั่วเหรอเธอจะกินกับอะไรเธอจะกินเธอจะเธอจะโรยใส่อ่อมเหรอ
กินกับอันนี้ไง ไม่ เอาอันนี้ก่อน
อืม นี่ ขอลาบหมูคั่วก่อนเลยฮะอุ้ย น้องกระโดดอ่ะ
มันมีความ crispy อ่ะ
เออ หอมด้วยนะคือไม่คิดว่า ไม่คิดว่าอองเท่เขาแบบจะทำแบบว่าพอลาซานญ่าก็คือลาซานญ่าลาซานญ่าอย่างเงี้ย
อืม
ลาซานญ่า แต่แต่เข้าไงพอมากินกับอาหารอีสานแต่อันนี้
คือมันเป็นอาหารฟิวชั่นไปเลย
เออลาบหมูคั่วอันนี้ลาบหมูคั่วเป็นลาบเหนือลาบเหนือเออดูดิ
อืม เออ
อาหารอีสานเข้าอาหารเหนือเข้าป่ะ อืม
เอาดีเข้ากับทุกเมนูนะ
อืม
ได้อยู่
มาก
คือมันได้เลยแหละ
เฮ้ยมันเฮ้ยมันเข้าแบบตกใจอ่ะเฮ้ยอะไรวะขออนุญาตนั่งจริงจังแล้วจริงจังจริงจังอะหิวละหิว
เอาจริงๆ ที่นี่อาหารก็อร่อยนะคะถ้าใครสนใจก็คือมาทานได้เหมือนกันที่ร้านมะละกอ
ใช่ ใช่ ร้านมะละกอ
ใช่ คืออร่อยทุกเมนูเลย แล้วแบบยิ่งทานกับอองเท่ยิ่งอร่อย
เลิศ
คือเลิศ
ไม่คุยกับใครแล้วด้วยแหละตอนนี้ <laughs> นี่อร่อยว่ะอร่อยอร่อยจริงๆทุกคนมากินนะคะแล้วก็
ใช่
มาร้านมะละกอแล้วก็ติดอองเท่มาด้วยขอบอกว่ามันล้ำกันนะ
เออ เขาเรียกว่าอะไรนะลำขนาด
ฮะ ล้ำถึงหน้าใช่ไหมถูกป่ะไม่รู้ว่าเราโทษทีนะถ้าเกิดแบบว่า
ของอีสานละกันอะแซบอีหลีนะเนาะเออมันง่ายกว่า
เออแบบ
มันง่ายกับเรา
<laughs> เออ ออกเสียงถูกเปล่าไม่รู้เมื่อกี้ล้ำขนาดเนี่ยขออภัยนะคะถ้าตอบไม่ถูกแต่มันอร่อยจริง อันนี้อร่อยจริง เฮ้ย
อืม
คราวหลังเราต้องเอาอองเท่ไปลองกับอาหารใต้เว้ย
อืม
อาหารเหนือเข้าอาหารอีสานเข้า
ได้ อาหารใต้น่าจะดี
อาหารใต้ รู้ว่าเข้าสรุปคืออองเท่เข้ากับทุกอย่างกินได้หมด
ขอโทษนะทีมงานเขาก็อยากกินแล้วแหละ
จริงเหรอ
ใช่ หน้าแบบว่าแบบ
น้ำลาย ไม่ใช่นะได้ยินคือเสียงกลืนน้ำลายดังมากอ่ะ คือเราก็กินไม่เกรงใจทีมงานเลยถ้างั้นเดี๋ยวเราสองคนขอตัวไปรับประทานอาหารกันก่อนนะคะแล้วก็อ๋อแต่ว่า หลังจากนี้
อืม
เราจะมีไอ้นี่ เขาเรียกภารกิจ ไหนๆเราก็ไหนๆเราก็มามามาหาน้องกาฟิลแล้ว
ใช่ ใช่
เราจะมีภารกิจตามล่าหาน้องแมวแล้วก็น้องหมาในเดอะมอลล์บางกะปิกันว่า เราจะเจอน้องไหมเดี๋ยวไปขอถ่ายรูปกับน้องฮะในหนังกาฟิลใช่ไหมนอกจากแมวใช่ไหมก็ยังมีน้องหมา
ใช่มันมีน้องหมาด้วยเดี๋ยวนะขอดูรูปหน่อยน้องหมา
ไหนอะน้องหมาอยู่ไหนอะนู่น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 ชื่ออะไรนะโอดี้โอดี้
น้อง นี่
โอดี้นี่น้องโอดี้เราจะไปตามหากันในห้างกันนะคะดูซิว่าเราจะเจอน้องหมาน้องแมวในห้างกี่ตัว ไปกันงั้นขออนุญาตไปกินก่อนนะคะทุกคน
ไปกันนะคะ
ครับนี่ เดี๋ยวเรามาทำภารกิจกันนะคะ ทุกคนมาหาน้องหมาน้องแมวการมีใครจะมาร่วมสนุกกับเราบ้าง เดี๋ยวไปตามหากันเลยน้องเยอะแยะเลย เดี๋ยวเราไปขอถ่ายรูปคู่น้องกันดีกว่า เอ๊ขออนุญาตถ่ายรูปคู่น้องเนี่ยอันนี้จะเอาไปลง YouTube ลงโซเชียลได้ใช่ไหมคะ เย้ขอบคุณค่ะ นี่ถ่ายน้องหน่อยลูกน่ารักเก่งจังเลยน้องกัปตันครับ
มีดใช่ไหมใช่คำ
โอเคขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวขึ้นมาบนเวทีเลยนะคะเชิญเลยค่ะท่านสองท่านเชิญด้านบน
ขอบคุณค่ะเอ้ยน่ารัก
รอบบ่ายสามเรามีทำอะไร
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะเก่งมากเฮ้ยน่ารักเธอไอ้น้องน่ารักได้เงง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 
ฮัลโหล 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 หนูหนูหนูมองกล้องลูก
ใครย้อย
มองกล้องหนึ่งสองสามเราอยากได้แมวอ่ะ ตอนนี้คือเรามีแมวไหมอ่ะ
เออกำลังหา
ถ้าใครมีแมวส้มเนี่ย เราจะแจกสองถุงพร้อมถุงผ้าเลยแต่ว่า
เอออย่าดูว่าภารกิจเราจะเจอ ถ้าเพราะอยากได้แมว
จะจะจะ จะได้ไหม
ก็ไม่รู้ แต่ตอนนี้คือได้น้องหมาแล้ว ได้น้องหมาแน่ๆ
น้องหมาน่ารักมากที่นี่แบบดีมากอ่ะ
น้องหมาน่ารักเออ เดี๋ยวลองไปดู เดี๋ยวลองไปหากันต่อ ว่าวันนี้ได้ไหมโอเค
ไป ลุย
ไปลุย น้องแมวเย่ภารกิจเราสำเร็จสักที <laughs> ขอบคุณค่ะ เย้
ในที่สุด
ใน ภารกิจเราก็ประสบความสำเร็จ เย่หาน้องแมวจนได้
ใช่ น้องตุ้งแช่
น้องตุ้งแช่
น้องน่ารักมาก
น่ารักมาก น่ารักมากตรงกับเล็บของเรา ก็คือเป็นน้องแมว แต่ว่าน้องแมวส้มไม่ได้นะวันนี้
ใช่หายากมากเลย
ใช่ แต่ว่าน้องน้องตุ้งแช่ก็คือน่าเอ็นดู น่าเอ็นดู
เอ็นด
แล้วก็ต้องจริงๆต้องขอบคุณเจ้าของทั้งน้องหมาน้องแมวทุกคนเลยนะคะที่มาร่วมสนุกกับเรานะคะ
ู ใช่ค่ะ
แล้วก็ฝากทุกคนด้วย ขนมอองเช่นะคะรสลาซานญ่านะคะ แล้วก็ไปจุ่มกระเป๋ากันด้วย แบบปลีกที่เซเว่นอีเลฟเว่นแล้วก็แบบ เซตแน่แบบให้ไปจุ่มกระเป๋ากันทางออนไลน์นะคะ ก็สำหรับวันนี้ช่องตั้งโต๊ะของเรานะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องตั้งโต๊ะ Channel ของเราไว้ด้วยนะคะ ไปก่อนแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย